พ่อใหญ่โทนี่ พร้อมกับ and the gang มากันแน่นเนือง คุณอนุทินก็มานะ เออ มาร่วมแสดงความยินดีกับพี่เต้นณัฐวุฒิใสยเกื้อ ก็คือเขาเปิดร้านเยี่ยมใต้นะ เป็นร้านอาหารใต้อร่อยเธอ คุณนาไปกิน คือสมัยก่อนเนี่ย ร้านเขามันไม่ได้ใหญ่มาก แต่มันก็รองรับไม่ไหวแล้ว นึกออกไหมก็เลยมาเปิดสาขาสอง แล้วก็มาพ่อใหญ่โทนี่มา and the gang ดูกันเอาเอง ป้าจงป้าแจ่นต่างๆก็มากันหมด พี่มงพี่แมวมานะ อืม มากันหมด อลังการ เออ ร้านเยี่ยมใต้สาขาสองของพี่เต้นเนี่ยก็เปิดที่เดอะคริสตัลที่นนทบุรี พี่เต้นเนี่ยตอนหาเสียงปีหกหกเนี่ยนะ อืม เป็นอดีตผอ.ครอบครัวเพื่อไทย ดีเบตสู้ตาย หาเสียงฉ่ำ อืม นะ จากนั้นเนี่ยก็ <laughs> พอจัดตั้งรัฐบาลเสร็จเฟสเลยค่ะ มาทำกับข้าวขายเลยค่ะ เออ